คอย คอย บิงกี้ก็คอย คอยทำไงลูกบิงกี้อะ บิงกี้ทำไงคอยอะ คอยเป็นยัง เร็ว อย่า กระต่าย คอย คอย หวัดดียาย ยายหวัดดี หวัดดี นั่งดีๆ นั่งดีๆ ทำเรียบร้อย ทำให้เรียบร้อย ยายจ๋า ยาย ยาย โอ้ย หิวแล้ว หิวแล้ว 8 โมงกว่าแล้ว บิงกี้ บิงกี้คอยก่อน นี่ ดูสิ ดูสิ ดูน้องสิ หวัดดีแล้ว หวัดดี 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 อะไร <laughs> กะทิ โอ้โห ยายลีลา ยาย โอ้ย ใจสั่นแล้ว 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 โอ้ย ใจสั่นแล้ว โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใจจะขาดเลย เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 อ่ะ โน่น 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 อันเนี้ย ลีลาเลย อันเนี้ย ลีลาเลย คอย คอยเป็นเปล่า คอยเป็นเปล่า คอยยังไง ที่ยายสอนคอยยังไง เออ คอย โอ้โห ยืนไม่ได้ คอย หวัดดี หวัดดี หวัดดีเร็ว หวัดดียายก่อนเร็ว หวัดดีสิ หวัดดีเร็วๆ เมินทำไมล่ะ เร็ว โอ้โห หวัดดี หวัดดีเร็วๆ สิ หวัดดีเร็ว เดี๋ยวมาให้กินนะ เร็วๆ เร็ว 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 หัดหวัดดีก่อน หนูหัดหวัดดีก่อน เร็วๆ หวัดดีก่อนเลย เร็ว เร็ว หวัดดี อ่ะ หวัดดี โอ้โห เมื่อไหร่จะให้กินสักทียายเอ้ย ฮะ อัลละ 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 เออ เออ หิวใจจะขาดอยู่แล้ว เออ นั่งคอย คอย เก่ง เก่ง โอ้ย กะทิกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวปากแมบๆ เลยอะ ใจจะขาดแล้วเอ้ย อะ ดุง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  โอ้ย กระโดดไม่เอา ไม่เอา ขายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ ไม่กระโดด ไม่กระโดด อ่ะ กะทิไม่เอา กะทิ อื้อหือ กะทิ อ่ะ อ่ะ อย่ากะทิ อย่าแย่ง พี่เขายิ่งกินยากอยู่ พี่ยิ่งกินยากอยู่ <laughs> โอ้คอย กะทิคอยเร็วๆคอยเร็วๆคอยคอยก่อน กะทิ กะทิ ยายบอกให้คอยก่อน เร็ว ไปกินน้ำแล้วไปกินน้ำแล้วโอ้โอ้โอ้ไปเลียไปเลีย ไปเลีย ถูทั้งมานี่เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว เดี๋ยวทำมันเสร็จแล้วยายจะให้กินเต็มที่เลย เม็ดเม็ดก็กินไม่ได้ต้องบดให้ กะทิคอย กะทิ คอย นอนคอยเลยคอยเลย คอยเลย ดูสิ บิงกี้จะเหลือไว้ให้น้องป่ะดูสิ โอ้ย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  โอ้ย ยาเลีย กะทิ แนะ ทิ ที่มาหายายมา ดูที่เนี่ย มันไม่อร่อยหรือไงฮะ